ยากเหมือนที่พี่ๆเขาบอกครับแล้วก็ยากกว่าที่เราคิดไว้ ยากกว่าที่เราคิดไว้คือตลอดเวลาคือก่อนหน้านี้นนท์อาจจะได้มีโอกาสในการเป็นกรรมการประกวดดนตรีประกวดโน่นประกวดนี่อยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้บ่อยมากแต่ก็รู้สึกไม่ชอบทุกครั้งเลยเวลาที่เราจะต้องปิดประตูของคนหลายๆคนแล้วเปิดประตูให้คนไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยแต่ขึ้นชื่อว่าคำว่าโอกาสอะถ้ามัน จู่ๆมีให้ไปหมดอะมันก็ไม่เรียกว่าโอกาสเองนึกภาพไหมโอกาสมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นน้อยครั้งและจำนวนจำกัดเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าความลำบากใจเวลาจะต้องบอกว่า คุณไม่ได้ไปต่อคุณไม่ผ่านเป็นเรื่องที่ยากมากทุกครั้งยากขึ้นไปอีกคือ เราจะบอกเขาวิธีไหนอ่ะ คืออันนั้นน่ะยากกว่าแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของรายการ The Star เลยตลอดเวลาที่เราลุ้นว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ จนเราได้มาเป็นคณะกรรมการนะครับสิ่งนี้ยากมากนี่คือที่สุดของโคตรอาร์ตในงานศิลปะตรงนี้มั้งในการที่จะบอกคนอื่นว่าเขาได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อครับยิ่ง ในปีนี้ที่เป็นปีแรกแต่ว่าผู้เข้าแข่งขันประกวดกันอย่าง เข้มข้นครับเข้มข้นทุกคนมีความสามารถที่มีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันแต่ทุกคนเทียบกันสูสีการตัดสินหรือการลงความคิดเห็นร่วมกันเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องที่น่าหนักใจสำหรับคณะกรรมการครับ แต่ว่าเมื่อกี้พี่หนุ่มพูดถึงเสน่ห์ของการที่เรามีเทสที่ต่างกัน ไปแล้วผมจะพูดอีกเสน่ห์หนึ่งแล้วกันที่ผมรู้สึกว่าผมสัมผัสได้ เวลาที่เราคุยกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับอีกเสน่ห์หนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆคือต่อให้ taste เราต่างกันขนาดไหนสายงานเราต่างกันขนาดไหน แต่ทุกคนมี standard แล้วก็คือมีมาตรฐานและคุณภาพอยู่ในระดับเดียวกันครับ ทุกคนอยู่คืออาจจะด้วยทุกพี่ๆทุกคนทำงานอยู่ในวงการบันเทิงแล้วหรือรวมไปถึงตัวนนท์ด้วยพี่ย้งพี่ลีเดียพี่หนุ่มนะครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าผู้เข้าแข่งขันมาปั๊บเนี่ยแล้วแบบเนี่ยมาเป็นมาตรฐานเลยคุณภาพจ๋าๆ taste ต่างแค่ไหนเถียงอะไรก็ไม่ได้เอาจริงอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า
อืม
คือท้ายสุด มันก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งนะที่แบบว่าบางทีตัวน้องเหมือนกันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันในส่วนของตรงนี้เพราะนั้นในส่วนของเราอ่ะก็ ยากยิ่งยากขึ้นไปอีกครับในการที่จะต้องบอกว่าใครผ่านไม่ผ่านยังไงเพราะเมื่อเขาเก่งจริงๆมันก็ยากที่จะปฏิเสธเช่นกัน
อืม โอเคขอถามนนท์เพิ่มนิดหนึ่งฮะในฐานะที่นนท์น่ะตอนตั้งแต่เด็กๆเลยนะนนท์ผ่านการประกวดร้องเพลงมาหลายเวทีมากๆแล้วนนท์เคยยืนอยู่บนเวทีในฐานะที่ให้คนอื่นตัดสินเพื่อให้โอกาสเราอะการยืนอยู่ตรงนั้นน่ะพอมาถึงตอนเนี้ยไอ้ภาพเหล่านั้นน่ะโอกาสที่เราเคยถูกได้รับโอกาสที่เราเคยถูกตัดไปมันส่งผลกับการตัดสินให้ใครไปต่อไม่ไปต่อของนนท์ในวันนี้ขนาดไหนฮะ
ครับ ครับ ผมคงไม่ใช่คนแค้นฝังหุ่นน่ะที่แบบว่าเอ้ยตอนนั้นฉันผ่านมาอย่างยากเย็นเพราะนั้นพวกเธอก็ต้องผ่านมาอย่างยากเย็นอะไรอย่างเงี้ยในเมื่อสิ่งที่เขาทำถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเราก็ควรให้เขาได้ทำต่อไปแล้วก็ควรแนะนำเขาให้ทำดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวผมรู้สึกอย่างหนึ่งเลยถ้าในฐานะของผู้เข้าประกวดเนี่ยตอนนั้นที่ผมประกวดเนี่ยผมแค่รู้สึกว่าผมแค่ไปใช้โอกาส
ไม่ได้
ผมแค่ไปใช้โอกาส ผมเริ่มร้องเพลงผมโฟกัสที่ความสุขทันทีที่ผมร้องเพลงผมได้กำไรแล้ว แต่ถ้าผมร้องเพลงโดยการที่ผมคาดหวังว่ามันจะต้องมี reward อะไรบางอย่างมันต้อง achieve อะไรบางอย่างมันจะต้อง win เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อะคือแล้วมันก็จะไม่เจอกำไรตั้งแต่เริ่มลงทุนสำหรับผมนะแล้วก็ตัวผมถ้าถามว่าเรานำประสบการณ์ในการประกวดเหล่านั้นมาใช้อะไรได้บ้างอะไรเงี้ย ผมอะไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมี การสื่อสารกับผู้เข้าแข่งขันได้ดีขนาดนี้อันนี้แบบไม่ได้หลงตัวเองนะแต่ว่ารู้สึกได้จริงว่าทุกครั้งที่เราสื่อสารผู้เข้าแข่งขันไปเรายังกลัวอยู่เลยว่าการที่เรามานั่งเป็นหนึ่งใน4คณะกรรมการแล้วพี่ๆอีก3ท่านเขามีทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิใช่ไหมครับเราเนี่ยเราอาจจะร้องเพลงเป็นอาชีพมันแต่7ขวบอะแต่ว่าถ้าเทียบอายุกันเราก็อายุน้อยอยู่ดีอะไรเงี้ยแล้วจุดแข็งของเราที่พอจะช่วยพี่ๆเขาได้คืออะไรกลายเป็นว่าความได้เปรียบเดียวของผมที่ตอนนั้นที่ผมนั่งในวันแรกๆอ่ะผมรู้สึกว่าคือด้วยวัยของเราครับและด้วยประสบการณ์ที่ผ่านเวทีของเรามามันทำให้ในหลายๆบางวิธีอ่ะเราย่อยให้น้องเขาได้ฟังได้ง่ายๆแล้วผมรู้สึกดีทุกครั้งเลยไม่ว่าน้องคนนั้นจะผ่านเข้ารอบหรือไม่ผ่านเข้ารอบแต่เราสามารถชี้จุดให้เขาได้ว่าเขาควรต้องไปทำการบ้านจุดไหนต่อน้องหลายคนมาเวทีนี้เป็นเวทีแรกและน้องหลายคนตัดสินใจมาเวทีนี้เป็นเวทีสุดท้ายครับ กลายเป็นว่าสิ่งที่เราพูดไม่ว่าจะตัวผมเองหรือคณะกรรมการทั้งหมดที่ใช้ประสบการณ์ของตัวเองหรือตัวผมที่ใช้ประสบการณ์ในการประกวดมาครับเราย่อยมาให้เขาอ่ะกลายเป็นว่ามันไปเติมไฟเขารู้สึกว่าเดี๋ยวปีหน้าหนูมาใหม่อีกปีค่ะ กลายเป็นว่าเขาอยากมาอีกครั้งหนึ่งครับใช่จะคือเขาไม่ได้มารายการ The Star เพราะว่าเขาคิดถึง The Star แล้วแต่เขามาอีกทีเพราะเขารู้สึกว่าเวทีเนี้ย แนะนำอะไรบางอย่างให้เขาได้แล้วมันสามารถต่อไฟในฝันของเขาได้อะผมรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วผมก็รู้สึกว่ารู้สึกดีกับตัวเองจังเลยที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เราผ่านมาหลายๆเวที เรามาให้คนอื่นได้แล้วมันผมว่าอันเนี้ยมันวิเศษมากๆในการที่คุณมีเงินล้านหนึ่งเผลอๆคุณซื้อพี่ลีเดียพี่หนุ่มพี่ย้งนนทนนท์มานั่งรวมกันแล้วแนะนำคุณอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะ ซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วอยากให้น้องๆโฟกัสกับตรงนี้ครับใช่แล้วก็ทำการบ้านกัน